อันนี้ก็ในความหมายทั่วไปเลยไม่เฉพาะพระพุทธศาสนานะคือต้นนี้แต่เดิมมันไม่ได้ชื่อต้นโพชื่อว่าต้นอัสสัตถะ ต้นอัสสัตถะแต่ว่ามันมาชื่อต้นโพก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ใต้ต้นนั้น หมายความว่า ถ้าท่านไปตรัสรู้ใต้ต้นขี้เหล็กต้นขี้เหล็กก็คือต้นโพถ้าท่านไปตรัสรู้ใต้ต้นสะเดาต้นสะเดาก็คือต้นโพเพราะว่าต้นโพโพที่แปลว่าตรัสรู้ต้นโพแปลว่าต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้อันนั้นท่านไปตรัสรู้ใต้ต้นอะไรต้นนั้นก็เปลี่ยนสถานะไปเป็นต้นโพอย่างเช่นพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยจะไปตรัสรู้ใต้ต้นกากระทิงกากระทิงจะกลายเป็นต้นโพแล้วก็คนพุทธแต่เดิมเนี่ยก็ถือว่าต้นโพเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะได้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เขาไม่กล้าปั้นพระพุทธรูปในสมัยก่อนเขาก็ไหว้ต้นโพแทน ไหว้ต้นโพแทนเวลาศาสนาอื่นจะทำลายพุทธศาสนาจึงเห็นได้ในสมัยก่อนว่าทำลายด้วยการฟันต้นโพทิ้ง <laughs> ในสมัยแต่ก่อนนะฟันทิ้งเผาต้นโพทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้นโพเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา เพราะสมัยต่อมาเนี่ยคนก็เริ่มที่จะอยากจะมีรูปเคารพอื่นแต่ว่าก็มิบังอาจปั้นหน้าพระพุทธเจ้าจึงปั้นฝ่าเท้าไว้บูชาคือรอยพระบาทพุทธปาทะเจติยังก็ไหว้รอยพระพุทธบาทเป็นต้นมาตั้งแต่บัดนั้น สมัยต่อมาปั้นเป็นไอ้ธรรมจักรบ้างเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา เพราะคนแต่ก่อนเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้ามากเขาไม่กล้าแม้กระทั่งปั้นหน้าพระพุทธเจ้าตัดภาพเรามาในสมัยนี้ตั้งพระขายข้างถนนอาตมา <laughs> มาโอ้โหเทียบกับจิตวิญญาณของบรรพบุรุษเราที่เคารพพระพุทธเจ้ามากไม่กล้าปั้นแล้วคนปั้นคนแรกก็ พระเจ้ามิลินเดอร์ พุทธรูปองค์แรกเนี่ยปั้นเมื่อพ.ศ. 300 กว่านู่นนะแล้วก็ปั้น แบบกรีกนะจะสังเกตว่าพุทธรูปแบบฝรั่งเนี่ยก็จะมี anatomy มีหลักของความเป็นมนุษย์เยอะหน่อยมีกล้ามเนื้อมีสัดส่วนที่ smart <laughs> smart Buddha <laughs> แต่ว่าพอคนไทยเราเอามาปั้นเนี่ยคนไทยเราถือว่าพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเทพไม่ถือว่าท่านเป็นคนธรรมดาคือเคารพท่านประดุจเทพก็เลยปั้นตามพุทธลักษณะไม่ปั้นให้เหมือนคนจะสังเกตว่าปั้นหูที่ยาวกว่าคนตามพุทธลักษณะปั้นมือยาวเท่ากันหมดเลยทั้งมือทั้งเท้ามีพระแส้ธรรมจักรนะรูปลายมือเนี่ยเป็นธรรมจักรอยู่ตรงกลางมืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ไหปลาร้าก็ไม่มีก็ปั้นให้เต็มแล้วก็ปั้นหน้าเหมือนเทพเข้าไว้ จะสังเกตว่ารูปภาพหรือว่ารูปอะไรต่างๆในโบสถ์ที่เป็นรูปแบบเทพเจ้าเนี่ยจะโครงนี้หมดเลยเขาก็นับถืออย่างนั้นก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาส่วนวัดนิมเราก็มีต้นโพที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นำมาปลูกไว้เหมือนกันเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์อันนี้ก็ได้หน่อมาจากที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศศรีลังกาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็หลายขวบปีละ เราก็เลยมีสัญลักษณ์ที่เป็นพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ข้างในโบสถ์มีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนพระธรรมของพระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้เนี่ยก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตรงนี้ ที่วัดนิมมานรดี